สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมคลิปในวันนี้นะฮะต้องบอกว่า FDROF นะฮะทนไม่ไหวจริงๆนะครับผมที่จะรอเจ้าตัวสไน LW3 Tundra นะครับผมคือซึ่งประมาณอีก3 2 2 3 วันเนี่ยฮะมันกำลังจะเข้ามาใน Battle Pass นะครับผมไหนจะต้องมานั่งเก็บ Battle Pass อีกคือผมทนไม่ไหวจริงๆนะครับวันนี้ก็เลยจะขอแบบว่าไม่ต้องแต่งปืนนะครับลงไปใน BR นะฮะแล้วก็เก็บปืนตามพื้นเนี่ยแบบไม่มีของแต่งเนี่ยมีแค่ mod เนี่ยนะฮะมาดูซิว่ามันจะโหดจริง ๆ หรือเปล่า ขนาดไม่ต้องแต่งเนี่ยมันจะโหดจริง ๆ หรือเปล่านะฮะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัว Snell <laughs> เจ้าตัวสไน LW3 นะครับผมจะเป็นยังไงเมื่อไม่แต่งขนาดไม่แต่งนะไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรเติมเกม Inblackm ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 25% ปลอดภัยราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า 550,000 คน เปิดมานานกว่า 11 ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblackm ใครมันจะไปทนไหวกันแล้วสไนถ้ามันจะออกลูกโหดขนาดนี้นะ ต้องไปลุยกันเลยดีกว่า เก็บตามพื้นเนี่ยดีสุด มาครับผมลงสกีทาวเลยผมไม่เคยสนไม่เคยแคร์อยู่แล้วอุ้ยมีคนด้วยชิบหายแล้วเจอแต่ sniper โอ้โห JK ระยะใกล้เฮ้ยเดี๋ยวผมเจอ ทั้งคนเจอทั้งปืนมาเด็น้อง ก็มาดิครับเองไม่เห็นพี่เหรอ <laughs> เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งโอเค ข้างล่างเพียบเลยครับโอ้ข้างล่างเพียบเลย เดี๋ยวนะสวัสดีครับ สวัสดีครับไหนนะหูเดี๋ยวนะชวบปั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 บเรียบร้อยกำลังวิ่งเอ้ยผมเจอแล้วผมเจอ snipe แล้วผมเจอ snipe แล้วโอเคผมได้ยินเสียงผมรู้เลยเพราะผมตามไงนี่อะไรน้องมันยิงตัวเบาจังวะทำไมมันยิงตัวผมเบาจังวะโอเคเก็บมาเลยครับผมสไน <laughs> อะไรของกูเนี่ยสไนนะครับผม LW3 โอเคเอาตายผมก็นึกว่านี่ผมก็นึกว่ามันยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนได้ล้มซะละตอนนี้ได้ไปแค่3 kill เองครับผมเดี๋ยวผมไปเมือง What ใครเขาวิ่งเดี๋ยวเราต้องใจเย็นฮะนี่ไงผมรู้ไงว่าต้องขึ้น <laughs> เขาเรียกว่าดักไงดักจุดไงรู้ไงว่าต้องมาเอาอยู่แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โหเกิดต่อหน้าอย่างนี้ไอ้น้องพี่เห็นเลยนะว่าน้องเกิดต่อหน้าพี่แบบสปอนขึ้นมาเลยอะโอเคเก็บของไว้ก่อนนะครับมีบอทมาให้เก็บของก็ดีแล้วอย่าบ่นเลยข้างหลังเขายิงอะไรกันนั่นน่ะเจอสแนลของผมหน่อยสแนลนี่ล่ะ sniper รู้จักไอ้น้องนี่ล่ะกูเรียกให้ผิดไปเลยจะได้จบๆ <laughs> จะได้ไม่ต้องลิ้นพันอีก โอ้โหสเก็ตบอร์ดต่อหน้าผมอย่างนี้ไอ้น้อง โอ้ยโอ้โหไม่โดนโอเค landing ผิดจุด เลี้ยวขวาก่อนโอ้ยต้นไม้ไอ้เวรให้ลงก็ได้วะ กะจะชนให้มันร่วงสักหน่อยแม่งเอ้ยติดต้นไม้เราร่วงเองไอ้เวร โอเคครับข้างหน้ามีโอ้โหเดี๋ยวเด้อุ้ยโดน ผมต้องเปลี่ยนแล้วผมไม่อยากใช้แล้ว นี่ล่ะขอสแนลเข้าหัวหน่อยน้อง เฮ้ย นัดเดียว เมื่อกี้ไปไหนวะเมื่อกี้ไปไหนวะ ไปไหนวะ ไอ้นี้มันบอทนี่เมื่อกี้ผมหาคนอยู่อ๋อขึ้นรถไปแล้วเหรอ ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตัวนี้ไอ้ที่ผมหามันตัวผู้หญิงไอ้นี่มันตัวผู้ชาย โอ้โหโดนเพื่อนบินครับแต่ว่าข้างหลังใครเขายิงกันอยู่เอ้าแล้วเพื่อนเราไม่ยิงเหรอผมอุตส่าห์ไม่ล้าตั้งแต่แรกนะ โอเคแต่เพื่อนไม่ยิงฮะงั้นผมขอเลยก็ได้ <laughs> ตอนแรกอุตส่าห์ไม่ล้าแล้วนะแต่เพื่อนไม่ยิงเพื่อนวิ่งหนีบอทนะ เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ผมเจอคนขับรถผีแต่ไม่รู้มันไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเจอรถผี เอ้าเจ้าของรถนี่ล่ะเข้าหัวดิจอดรถอย่างนี้ไม่ได้นะฮะโอ้โหเห็นชัดนะฮะ ตอนนี้ เหมือนจะมีเอ้ยอันนี้เอาบอทเวยเนย มาอยู่งี้ได้ไงวะเนี่ย หาก่อน เฮ้ยเอาแล้วมันเอ้ยมันวาร์ปขนาดนั้นน่ะไอ้น้อง เอ้ยเน็ตไม่ดีหรือเปล่าอุ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว2ตัวด้วยว้ายกูแตกชัวร์โอเคบินก่อนเลย โอ้ยเดี๋ยวขอบินก่อนโอ้ยมันยิงผมไม่โดนสักนัดเลยโอ้ย <laughs> เอ้ยดีแล้วเพื่อนเรามาช่วย อะไรทำไมมันยิงผมไม่โดนวะ โอ้โหถ้ามันเล่นปืนกลน่าจะยิงผมโดนนะมันเอา JK มายิงผมเฉยเลย <laughs> JK เราลอยฟ้าก็จบ นี่นะน้องบอท ฝั่งนู้นมีคนยิงกันนะครับ ฝั่งนู้นมีคนยิงกัน ขออนุญาตเลยเอาสแนลนี่อะไรน้องโอเค ไปต่อ อ๋อเอ้ยมีคนอยู่ข้างบนมาเด้โผล่หัวมา ไม่โผล่เว้ยงั้นผมขออนุญาตวิ่งเข้าใกล้เลยครับ งัดระเบิดมันไม่รู้โดนหรือเปล่านะปาไปก่อนนะฮะ ดึมโอ้ยไม่โดนโอเคมันน่าจะหลบไปหลังหินแล้วแหละหรือไม่ผมก็ปาไม่โดน ผมไม่ค่อยปาระเบิดเลยฮะเลยปาไม่ค่อยเก่ง เอาเรียบร้อยเพื่อเราซัดไปดิ หลังเขาอีกตัวอันนี้ตัวที่เรายิงไปตอนแรกนี่ปั๊มเกาะแล้วด้วย โอเค อ๋อฮะเดี๋ยวนะ ชวบผมเอ้ยมีโดนวิ่งผมว่าแล้วฝั่งนี้มันต้องมีคน อ๋อฮะข้างบนฮะเอ้ยนั่นไง เอ้ยมันอยู่นิ่งๆดิวะมันอยู่นิ่งๆวะ โอเคงั้นเอาตัวนี้ก่อนแล้วก็ ลาดเพื่อนไปเลย <laughs> อันนี้คนนะฮะ เฮ้ย โอ้โห เนี่ยแม่งชอบแอบชอบหลบอ่ะ ไม่เป็นไรฮะ ขออนุญาตเลย เอาใกล้ๆก่อนแล้วกัน หมับโอ้ยเดี๋ยวยิงไม่โดน <laughs> โอ้อันนี้โง่เองอันนี้ผมโง่เอง เอาชิบหายแล้วเพื่อนเราน็อกครับผม ปาดเข้าให้ปาดเข้าให้ ตรงนั้นเพื่อนเราน็อกอะแต่ผมไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนดิ ขออนุญาตถือกลก่อนละกันเนาะระยะนี้ครับ FDROF ไม่ควรถือ snipe FDROF เล่น snipe ได้แต่ไกลๆนะฮะ โอ้โห smoke ด้วยอะไรครับ smoke แล้วเอาลูกซองยัดผมเลยนะโอ้โห ยากหน่อยน้อง เอ็งเสียเวลาปา smoke ฮะแน่ โอ้โหนี่ไงนอนเนี่ยนิ่งไงเกมนี้มันงูไม่ได้มันไม่ใช่ PUBG คนสุดท้ายครับ คนที่22ของเราหรือเปล่า ผมเจอและผมเห็นตัวดำๆนี่แหละสอยเข้าหัวไปดิ <laughs> โอ้โห เกมแรกก็หมานๆเลย22 คิว จัดไปฮะแต่แน่นอนครับสำหรับ FDROF มันต้องมีเกมที่3ป่ะ22 คิวจุก
1 hour later.
ๆมาครับผมเกมที่2นะฮะ เราจะมาดูกันว่าเจ้าตัว ชูด้าของเรา LW3 เนี่ยเป็นยังไง ชวบลงมาเลยฮะเมืองนี้ผมจะเรียกว่าเมืองใหม่ก็ไม่ได้แล้วเนาะ เรียกว่าเมืองโฮโลแกรมแล้วกันผมไม่รู้ชื่อเมืองผมไม่ค่อยอ่านชื่อเมืองจริงนะไม่รู้เป็นโรคอะไรนะ <laughs> เอ้ยเสียงอะไรเอ้ยเอา คนเหรอ เอ้ยเอาคนเดี๋ยวผมก็นึกว่าบอทอุตส่าห์ชะล่าใจ คือต้องชะล่าใจไม่ได้ครับทุกวันนี้คือ ไม่รู้ว่าคนหรือบอทแล้วอ่ะ โอเคผมวิ่งเลย อยู่นะจ๊ะมันยังไม่ขึ้นแน่นี่ไงล่ะเพราะผมยังไม่ได้ยินเสียงสลิงขึ้นไปนะครับสบายแล้วเก็บของก่อนละจ้ะ สบายครับคลิปนี้ไม่ต้องเก็บ airdrop เพราะเราเล่นจากพื้น มาดิหมับเข้าที่หัวเนี่ยเหลือตัวนึงครับ เราฆ่าไปได้แค่ตัวเดียวตอนนี้ ขออนุญาตวิ่งเลยผมเห็นแล้วข้างในครับ ขออนุญาตอ้อมนี่ล่ะ ใส่ได้ใส่ไปก่อนนะฮะหาจังหวะ snipe ไม่ค่อยได้ครับตอนนี้ <laughs> คือคนมันวิ่งพล่านน่ะ โอเคเพื่อนเราเหมือนจะตามคนอยู่นะมาขึ้นมาเลย จัดไปครับ ข้างหน้าเขาสเก็ตหนีมาสักพักหนึ่งแล้วนะไม่รู้ว่าสเก็ตหรือขี่รถนะผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่า สรุปแล้วมันก็อยู่ตรงนี้ล่ะโอเคมันขี่รถหนีมานะฮะ ช่วงแอบเก็บของก่อนเลย เฮ้ยข้างหลังเขาทำอะไรกันอะ ซัดเอ้าไม่โดนซัดอีกรอบหนึ่งซัดอีกรอบหนึ่ง โอเค หาคนก่อน โอ้โหตรงนี้ดูเดือดดูเดือดฮะข้างหน้ามีคนสเก็ตบอร์ดด้วย ยังไงฮะบับเข้าให้บับเข้าให้นี่แหละเจ็บแล้วเจ็บแล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวมันพูดเลยกันว่าผมเอาตัวล้มก่อนแล้วกัน หมับ ยิงยากครับไอ้นี่มาทำไมเนี่ย สบายสบายเลยทีเนี้ยแม่งหนีสบายเลยเจอสเก็ตบอร์ดแล้วก็เป็นหิมะด้วย ยิงไม่โดนไอเวนเอ้ยยิงสุ่มๆไปฮะเผื่อโดนสักนัดนึงก็ยังดีโอ้ไม่โดนเลย โอ้ ขวามือก็มีคนยิงแต่ว่าข้างหน้าผมเห็นนะ ผมเห็นอุ้ยไม่โดนหัวเวนเอ้ยงั้นผมซัดเลยแล้วกันเนาะ ถือว่ายิงโดนแล้วนะฮะเมื่อกี้แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตซ้ำด้วยปืนกลแล้วกัน ผมไม่อยากให้เขารอดน่ะ ฉันไม่ปล่อยให้แกรอดหรอกนะนี่แหละตายไปซะ ปั๊มให้โอ้โหชิบหายแล้วฮอมันเจอผมแล้ว โอ้โหมันชาร์จผมมาด้วยชิบหายแล้ว มาเด็กพี่ยิง ไม่ตาย โอเคลงกับผมตรงนี้3คนครับ โอเคผมออกเลยเนาะเล่นในบ้านมันยากครับผมนี่เราออกมาซัดก่อนเลยเปิดก่อนได้ปูดเข้าใจปะ เพื่อนมาช่วยเข้าที่หัวอีดิ โอเคครับมีคนสเก็ตมาข้างหลังผมแล้วก็ตรงนี้ เป็นรอยเท้าคนหรือว่ารอยเท้าคนล้มวะ อ้าวชุบเพื่อนเหรอ เรียบร้อย3คนตรงนี้ หนุบหนุบหนับหนับ ข้างหน้าอีกคนหนึ่งครับ ชุบโอ้เรียบร้อยโอเค ได้อยู่ โอ้ข้างหน้าเขายิงกันโอ้เดี๋ยวโอ้ JK หรือเปล่าไม่รู้แต่ขอยิงก่อน เพื่อนเราล้มฮะ เพื่อนเราเดี๋ยว ข้างหลังเข้า JK อันนี้แน่นอนฮะเสียงชัดเจน พอเปิด skill นี้แล้วหูมันอื้อๆไงไม่รู้นะผมอาจจะฟังเสียงไม่ค่อยออกนะฮะ มันมาปาด tag เพื่อนไปมันแต่ไม่น่าได้เลยนะ tag เพื่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ขนาดเพื่อนเราเบอร์2ยังไม่ได้เกิดเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตชุบเบอร์1ก่อนอย่าเพิ่งมานะเว้ย ข้างหน้าซัดกันนัวฮะผมเจอแล้วเหยื่ออารมณ์ของผม sniper ขอได้ใช้ก่อนเถอะเหยื่ออารมณ์นี่ไง เข้าใจไหม ชวบ เข้าที่หัวเข้าที่หัวนี่ไงล่ะ มีอีกตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ผมเห็นเดินอยู่ ซัดเข้าที่ลำตูด เจอ sniper ของผมเข้าไปไง sniper เดี๋ยวคนลาดไอ้รถผีมันขับอยู่อ่ะผมกลัวรถผีขับชนแล้วลาดมากเลยไอ้พวกนี้นิสัยไม่ดี เหลือคนสุดท้ายครับผมเจอแล้วผมวิ่งแล้วหมาวิ่งด้วย เอ็งไม่รอดแล้วแหละ3-1ไอ้น้อง เรียบร้อย จบไปแล้วนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปให้กับผมด้วยนะฮะก็จะประมาณนี้สำหรับ LW3 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายรักนะจุ๊บๆไม่มีของแต่งนะจ๊ะ